AURA BANGKOK CLINIC เข้ารับ สอง รางวัลใหญ่ Top Spender Award สองพันยี่สิบ และ HUGEL Award สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานรับรางวัลอันทรงคุณค่าค่ะ ของเหล่าบรรดาผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในแวดวงความสวยความงามกันค่ะสำหรับ Beauty Legend Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยบองซอนค่ะ ฉลองครบรอบ สิบ ปีค่ะ จับมือ Beauty Legend ค่ะ จัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ ภายในงานค่ะมีการมอบรางวัลให้กับเหล่าบรรดาคลินิกค่ะ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ในด้านความงาม โดยล่าสุดค่ะนายแพทย์เจตบดินทร์ประคุณศึกษาพันธ์ค่ะ จาก AURA BANGKOK CLINIC ค่ะ ได้รับคัดเลือกเข้ารับ สอง รางวัลค่ะ ได้แก่รางวัล Top Spender Award สองพันยี่สิบ และรางวัล HUGEL Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราไปฟังความรู้สึกจากคุณหมอพูดถึงรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ หมอเฟรมจาก AURA BANGKOK CLINIC นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณ Hugel มากนะครับ ที่ให้รางวัลเราเป็น Top Spender Award ในวันในของรอบปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ก็ปกติเราก็ซื้อยาโบท็อกหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ตอนนี้ปกติเราก็ซื้อเป็นปีหนึ่งหลายหมื่นขวดอยู่แล้วนะครับ ก็ Hugel เป็นยี่ห้อที่ดีได้มาตรฐาน แล้วก็ฉีดเห็นผลดีนะครับ ก็ใช้ Hugel มาหลายปีแล้วครับ ก็ของเราตอนนี้ที่ AURA BANGKOK CLINIC ก็มี หก สาขานะครับ แล้วก็มีสาขาที่กำลังจะเปิดเดือนหน้าก็เป็นที่ทองหล่อนะครับ
เป็นหมอหญิงอยู่ AURA BANGKOK CLINIC เหมือนกันค่ะ จริงหลังจากโควิดคือคือดีขึ้นเยอะนะคะ ในช่วงของของเดือนนี้นะคะ
อืม
กระแสลูกค้าดีขึ้นเยอะกว่าตอนต้นปีหรือว่าปีที่แล้วขึ้นมากๆเลยค่ะ
ใช่ จริงๆ หลังโควิดก็คือกลายเป็นลูกค้ากลับเข้ามาหาเราเยอะขึ้น
ใช่
แล้วก็ลูกค้าทุกคนคือเข้ามาแล้วกลายเป็นลูกค้าบอกต่อ แล้วก็ยิ่งมีลูกค้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังโควิดกลายเป็นลูกค้าเยอะขึ้นแล้วกลายเป็นเราต้องขยายสาขาเพิ่มอีก
ใช่ลูกค้าเยอะขึ้น
สองสาม สาขาเลยนะครับ หลังช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ คือเราเน้นบริการดีที่สุด
ใช่
แล้วก็ให้ service
ใช่ ทั้งสินค้าและบริการ
service ทุกอย่างดีที่สุด มาตรฐานดีที่สุด ในราคาที่เข้าถึงได้ทุกคนนะครับลูกค้าก็เลยประทับใจแล้วก็เลยบอกต่อกันนะครับทั้งเรื่องโบท็อกซ์ทั้งเรื่องฟิลเลอร์ครับโบท็อกซ์ตัวนี้ก็จะโบท็อกซ์ที่เราใช้ก็จะเป็นโบท็อกซ์ที่เอ่อมาตรฐานดีนะครับ
ค่ะแบบนี้
ตัวยาบริสุทธิ์แล้วก็เห็นฉีดแล้วเห็นผลแน่นอนนะครับ ของที่ AURA BANGKOK CLINIC ก็จะการันตีผลด้วย ว่าฉีดแล้วเห็นผลแน่นอน ถ้าไม่เห็นผลยังไงเราก็มีย้ำย้ำให้ฟรีเลยจนกว่าจะลงเลยนะครับ ก็จริงๆของเราบริการทุกคนนะครับ ทั้งจะผู้หญิงผู้ชายอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ด้วยมาตรฐานที่ดีทำทำทุกอย่างให้คุณภาพดีที่สุด ยาทุกอย่างที่ใช้มาตรฐาน อย.ที่สุดนะครับ แล้วก็ทุกอย่างโปร่งใสที่สุด คุณหมอก็เราเลือกหมอที่เก่งที่สุดมานะครับ แล้วราคาเข้าถึงได้ ลูกค้าก็เลยชอบกัน แล้วก็มาบอกต่อกันครับ สุดท้ายก็ฝาก AURA BANGKOK CLINIC ไว้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เรามีสาขาสาทรที่เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์งามวงวาน พอมานาตรงแฟชั่นไอแลนด์นะครับ แล้วก็ที่รัชดาตรงซอยรัชดา ยี่สิบหก แล้วก็กำลังเปิดอีกที่หนึ่งอยู่ที่ทองหล่อซอยสิบครับ